อ่ะก็ต้องกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักสะสมมือเก่าและมือใหม่ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนซ์เหรียญไทย Fc นะครับผม ก็ใน Facebook นะครับตอนนี้ก็เป็นที่ หาฮือฮาเลย สำหรับคนที่ มี Facebook ของช่องนะครับเบนซ์เหรียญไทย อยู่แล้วนะครับก็พิมพ์ค้นหาไปได้นะครับเข้าไปติดตามกันได้นะครับมีผู้ติดตามอยู่ตอนนี้ประมาณ อ่า สามหมื่น คนแล้วนะครับผม ก็นะครับมี Fc นะครับส่ง ภาพเหรียญนี้เข้ามาแล้วก็ถามราคาผมนะครับว่า พี่ครับเหรียญนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปฟังเรื่องราวนะครับเรามาฟังรายละเอียดของเหรียญนี้กันก่อน ซึ่ง เหรียญนี้นะครับ จะเป็นเหรียญวาระชนิดหนึ่งนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นพระบรมรูปนะครับของ ในหลวงในรัชกาลที่เก้านะครับ ก็จะมีข้อความนะครับว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้า ซึ่งจะอยู่เป็น แบบแนวแนวโค้งของเหรียญเลย เหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีๆนะครับก็จะเห็น มีลักษณะคล้ายๆฟันฟันปลานะครับ อ่าอยู่ ล้อมรอบบริเวณเหรียญเล็กๆนะครับ ก็นะครับถ้าเพื่อนๆ Fc นะครับพลิก กลับไปที่ด้านหลังนะครับก็จะเห็นเป็น พิธีนะครับแรกนาขวัญของประเทศไทยนั่นเอง ก็จะมีข้อความนะครับในฝั่งของด้านบนเหรียญณตรงนี้นะครับว่าบำรุงเกษตรนะครับประเทศไทย แล้วก็ F จุด A จุด O จุด Thailand นะครับก็จะเป็น อักษรย่อนะครับขององค์กรนะครับผม องค์กรอ่า พวกเกี่ยวกับการเกษตร เหรียญนี้นะครับจะถูกนักสะสมนะครับเรียกกันว่าเหรียญแรกนาขวัญ ซึ่ง จะเป็นเหรียญชนิด ราคาหนึ่งบาทนะครับ และจะมีข้อความ ในฝั่งของด้านล่างนะตรงนี้นะครับว่ารัฐบาลไทยแล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า หลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับ อาจจะยังไม่รู้ ต่อให้เหรียญปีลึกยังไงนะครับแต่เหรียญ วาระนะครับมีจำนวนผลิตหลักล้านขึ้นไป อย่างเหรียญ นี้นะครับเหรียญแรกนาขวัญนะครับมีจำนวนการผลิตเกือบเกือบเก้าล้านเหรียญเลย ซึ่ง ผมถือว่าเป็นจำนวนตัวเลขที่เยอะนะครับถ้าให้เทียบกับเหรียญ วาระชนิดอื่นก็ถือว่าเยอะนะครับ อ่าทีนี้เรื่องราวมาเป็นยังไงครับก็มี Fc ท่านหนึ่งนะครับส่งข้อความเข้ามานะครับ อาจจะด้วยเพราะว่า ท่านเนี่ยได้เก็บเหรียญ อ่าเหรียญแรกนาขวัญแบบนี้นะครับไว้ นานพอสมควรแล้วนะครับก็จึง ได้ส่งภาพเข้ามาประเมินราคานะครับซึ่งเป็น เป็นเหรียญที่สภาพยับเยินเลยนะครับ ก็ถามผมว่าราคาเท่าไหร่นะครับ อ่าแต่ตอนนั้นผมตอบกลับเหรียญเรือหงส์นะครับที่เขาส่งมาก่อนหน้านั้นก็คือสามบาทนะครับ ทีนี้อ่าเขาก็มาตีโพสตีพายนะครับว่าโวยวายว่า อ้าวว่าผมเนี่ยไปอยู่ไหนมานะครับ ทำไม ไม่รู้หรอว่าเหรียญแรกนาขวัญเนี่ยเขามีราคากัน ซึ่งผมก็ได้ถามกลับไปว่าราคาเหรียญเนี่ยเท่าไหร่ นะครับซึ่งลุงแกเขาก็บอกมาว่า เหรียญแรกนาขวัญเนี่ย แปดหมื่นนะครับเขายังไม่ปล่อยให้เลย ทีนี้นะครับผมเนี่ย ด้วยความที่ผมอยากให้ความรู้นะครับอยากให้ ได้เข้าใจนะครับผมก็จึง เข้าแอปแอปสั่งเลยพวกแอป Lazada พวกแอป อ่า Shopee นะครับ ก็พิมพ์ค้นหาไปว่าเหรียญแรกนาขวัญ ยู เอ็น ซี ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ส่งไปให้ลุงแก นะครับแต่ดูเหมือนว่าแกจะไม่ยอมรับนะครับว่า เหรียญมันมีราคาแค่นั้นจริงๆก็พยายามบอกผมนะครับว่าเหรียญสภาพใหม่ๆเนี่ยสวยๆเนี่ยจะไม่มีราคา ความจริงแล้วเนี่ยเหรียญสภาพ สวยๆนะครับจะมีราคาแพงนะครับจะมีราคาแพงกว่าเหรียญที่ สภาพผ่านการใช้อันนี้เรื่องจริง ถ้าสภาพผ่านการใช้นะครับราคาไม่สูงนะครับ แต่ถ้าสภาพ สวยๆนะครับก็ราคาสูงเลย ซึ่งเนี่ย ต่อให้เหรียญคุณจะเก่าจะแก่แค่ไหนนะครับแต่ถ้าจำนวนการผลิตเยอะนะครับรับรองไม่มีราคาแน่นอน นะครับอย่าไป เรียกว่าไปดู อ่าไปดูตามช่องที่เขารับซื้อ หรืออะไรต่างๆเยอะแยะนะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยเขามีจุดตำหนิที่ แตกต่างกันไปนะครับบางท่านก็รับแบบเป็นถุงก็มีนะครับ ซึ่งถ้าใครมีแบบเป็นถุงอันนี้ก็ มีราคาแน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเหรียญแต่ละเหรียญ นะครับถ้าเป็นเหรียญวาระเนี่ยราคาไม่แพงนะครับ ต้องมีความพิเศษครับโดยปกติแล้วเนี่ยความพิเศษคืออะไร ก็อย่างพวกเหรียญที่มีลักษณะเป็นพระเศียรขวางพระเศียรสลับอะไรประมาณนี้นะครับเหรียญหรือเหรียญปั๊มไม่ติดนะครับเหรียญปั๊มผิดพลาด เขาเรียกกันว่าเหรียญ error coin เนี่ยซึ่ง เพื่อนๆอย่าไปคิดนะครับว่าเหรียญที่ ตัวเองมีนะไปเจอตามร้านคงร้านค้าอะไรอย่างนี้แล้วก็มีราคาสูงนะครับ ยากนะครับ ต่อให้หายากแค่ไหนนะครับแต่จำนวนการผลิตมันก็เยอะอยู่ดีนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของเหรียญนี้นะครับที่ อาจ หลายๆท่านไม่คิดจะศึกษาหาข้อมูลหาความรู้ก็พลาดไปนะครับ ก็มาตั้งราคาแบบสุดโต่งไปเลย แปดหมื่น ไม่ขาย นะครับแต่ถ้ามีใครซื้อให้ผมเนี่ยผมก็ขายนะครับ แปดหมื่น นะบอกผมด้วยแล้วกันนะครับถ้ามีคนซื้อ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวนะครับจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ Fc นะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะครับใน Facebook นะครับว่าเบนซ์เหรียญไทย Fc นะครับพิมพ์ค้นหาไปเลย หรือจะติดตามจากในช่อง YouTube ก็ได้นะครับ ถ้าติดตามจากในช่อง YouTube เนี่ย แล้วคุณไม่รู้วิธีการส่งนะครับ ส่งพวก อ่าเหรียญเข้ามายังไงก็เข้าไปดูที่หน้าช่องนะครับ จะพบไลน์แอดของช่องเรา อ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ